ถ่ายวิดีโอไว้ เก็บไว้
รู้ว่าพอเลยพอเลย
เรารถมากกับปวดดากโอ้ เขา
สอง
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
อะไรนะ ขอเสียมา6 บาท
เออถ้า
ข้างบ้านนะ
ปวดขา
เป็น2 บาทแล้วนะ
เหยียบเบรกไปตอดไป
แม่แม่แม่
ให้ผม2 บาทครับ
<laughs> อันหนึ่งอันหนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่ง
เอาอีก2 บาทเลยค่ะได้
พ่อ <laughs> แค่นั้นแหละ
เออได้ไอ้เปาลูกบาทไอ้เปา
ฮะ
ลูกบาท
ไม่รู้ไม่ได้เอามา ลืม
กิน
วางไว้หน้าทีวีจะหยิบมาลืม
พี่เย็บไม่ได้รู้มาเหรอ
เอา
วางไว้หน้าทีวี
อาเจขอให้มึงเอามาไม่ใช่
ก็เปาจะเอามาแต่เปาไม่อยาก
กับ
ไม่
ก็ที่โยน
โยนให้ไป2 บาทเอง
อัดเก็บไว้
ไม่ขอติดไว้ก่อนได้ไหม
เอามา เอาไปเยอะแล้ว
2 บาทอ่ะ
ต้องบาทก็เอาไปเยอะ